ไหม ต้องก้มหัวในการทำความเคารพ
อ่า อ่า
นั่นคือหัว
อ่อน
อ่อนนั่นเอง
หัวอ่อนคืออะไรลูก อาก้มหัวเก่งมากนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดอนุบาลผมสุดยอดเลย
อ้าว มีใคร ทำความเคารพโดยไม่ก้มหัวไหมมีไหมมีไหมครับ
มีแบบนี้แบบว่าจำมาดี มีไหม
ใช่
ไม่มีนะ
จะเป็นแบบเนี้ย
เออมีไหม
สวยไหม ไม่สวยงามไม่อ่อนน้อมเลยเพราะฉะนั้นอ่อนแรกคือ อะไรรู้กัน
อ่อนที่หนึ่งย้ำว่าอ่อนที่หนึ่งคือเรียกหัวอะไร หัวอ่อนคืออ่อนที่หนึ่งนะจำไว้นะ
ต่อไปอ่อนที่สองอ่อนที่สองคือ ไหล่อ่อน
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 จำไว้นะลูก ไหล่ที่สองคือไหล่อ่อน
ไหล่อ่อน
ไหล่อ่อน
ไหล่อ่อนครับก็คือการที่เราแสดงความเคารพด้วยการก้ม
ไหล่อ่อน
ก้มอะไร ก้มไหล่ ก้มไหล่เวลาเราแสดงความเคารพ เราใช้ไหล่ไหมก้มไหล่ไหม ถ้าไม่ก้มจะเป็นยังไงเป็นเงี้ย
เออ
วันละ10 ครั้งคอหักพอดี
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าทำนะ
ไหล่ที่สองก็เรียกไหล่อะไร ไหล่อะไร ไหล่อ่อนนะไม่ใช่ไลออนนะไหล่อ่อน
เอ๊ะไลออนคืออะไรพระอาจารย์
อะ
ไลออนคืออะไรครับ
แมว
อ๋อแมว แมวตัวใหญ่
ไหล่ที่ อ่อนนิดหนึ่งก็เรียกอะไร หัวอ่อนอ่อนที่สองคือ ไหล่อ่อน
ผ่านไปสองแล้วต่อไปสามอ่อนที่สามคือ หลังอ่อน
หลังอ่อนคือยังไงลูก
หลังหักโอ้ย หลังหักซะแล้วพระอาจารย์
ฮะ
มีคนบอกว่าหลังหัก
ไม่หักสิ
หลังอ่อนก็คือการที่เราใช้หลังในการแสดงความเคารพด้วยการก้ม
ก้มหลัง
หลัง
เวลาเดินผ่านครูทำไง
ก้มหลังไหม
ก้มไหม
ก้ม
ก้มหลัง
กราบพระเมื่อกี้ก้มหลังไหม นั่นแหละนั่นคือหลังอ่อน ต่อไป ขาอ่อนแล้วขาอ่อนหนูจะเดินยังไงอะฮะ
ขาอ่อนมันไม่มีแรงหมดแรงพอดี
อ่อนที่สี่ เข่าอ่อน
เข่าอ่อนยังไงลูก
ยังไงครับ
เข่าอ่อนนะไม่ใช่ขาอ่อนเข่าอ่อน
ขาอ่อนนี่เดินไม่ได้นะ เข่าอ่อนคือการที่เราใช้เข่าในการแสดงความเคารพด้วยการ
เดิน
คุกเข่า เช่น เดินผ่านพระอาจารย์เวลาพระอาจารย์นั่งอยู่ต้องเดินด้วยเข่า หรือ เวลาเรากราบพระเราคุกเข่าไหม
เข่า
คุกเข่านั่นแหละเข่าอ่อน ต่อไปอ่อนที่ห้า อะไร มืออ่อน
มืออ่อน
นะ
มืออ่อน
มืออ่อนมืออ่อนคืออะไร คือการที่เราแสดงความเคารพด้วยการประนม
มือ
มือ
โอ้ ยอนุบาลเก่งมากเลย
ประนมมือประนมมือสวยๆครับประนมมือ
ประนมมือประดุจดังดอกบัวตูม ดอกบัวตูมสวยๆ
ประนมมือสวยๆ
โอ้โหอนุบาลสุดยอด
ทางนี้อย่าแพ้น้องอนุบาลนะอย่าแพ้น้องอนุบาล
สุดยอดเลยพระอาจารย์
ประนมมือสวยๆอยู่ตรงกลางระหว่างอก
พระอาจารย์กดไลค์ให้เลย
นี่คือมืออ่อน เวลาเราจะแสดงความเคารพใคร หรือ ต้องการทำความเคารพใครเราก็ต้องยกมือไหว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีใครไม่ใช้มือไหมมีไหม
มีใครใช้เท้าไหว้มีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีนะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นอาจารย์พระอาจารย์ครับ มีทั้งหมดนักเรียน มีกี่อ่อนนะ อ่อนที่หนึ่ง อ่อนที่สอง อะไรนะไม่รู้เรื่องเลย อ๋ออะไรที่ อ่อนที่สาม อ่อนที่สี่ อ่อนที่ห้า อ่อนที่หก
อ้าวไม่มีครับไม่มีพระอาจารย์